อ่ะเว้าถึงลำโจทย์แก้เขาเอิ้นลำสาดท้าด่ากันสาดด่าแบบใดแบบเสียกันเลยผู้ใดดีก็ได้อยู่เทิงฮ้าน ผู้ใดบ่ดีก็ถูกบ่วงข้องโดดฮ้านหนีกับปานนั้นอยากอาย ก่อนลำโจทย์แก้สมมุติว่าถามกันอย่าง เจ็บแสบ เอาข้อยสิถามเจ้าว่า แม่น้ำภาคอีสานนี่มีอยู่จักสายแต่ละสายเกิดจากหม้องใดไหลตกหม้องใด ผู้ตอบก็ว่าแม่น้ำ ภาคอีสานนี่เริ่มแรกเกิดจาก แม่น้ำพองแม่น้ำพองแล้วไหลตกไสผู้ตอบก็บอกว่าไหลตกแม่น้ำซี ตกแม่น้ำซีแล้วสิไปไหลตกไส ผู้ตอบก็บอกว่าสิไปไหลตกแม่น้ำมูล แม่น้ำมูลนั่นสิไหลตกไสแม่น้ำมูลก็ไหลใส่แม่น้ำโขง ตกฮอดแม่น้ำโขงแล้วสิตกไสไปต่อผู้ตอบก็ตอบว่าตกฮอดแม่น้ำโขงแล้วก็สิไหลลงสู่ทะเล ไหลลงสู่ทะเลแล้วสิไปไหลตกไส ไหลลงสู่ทะเลแล้วก็ตก เทเทา ผู้ถามก็สิถามให้จนตอบผู้ตอบก็ตอบอย่างกำปั้นทุบดินมันเถาะย้อนความแพ้ความชนะกันยอมบ่ได้ ไหลตกเทเท้าแล้วก็ไปตกยาวยิวตกยาวยิวแล้วสิไปไหลตกไส ผู้ตอบก็สูนซั่นแหละมันหมดหม้องไปตกยาวยิวแล้วก็ตกดาวดิวตกดาวดิว คือมาถามหันถามนี่หมดบ่อนไปแล้วจังสิไปตกหันตกนี่ตกหมาสีแม่มึง คนฟังก็เฮ่บึ้ม พอใจว่าแม่นตอบกำปั้นทุบดินก็ยอมมาแต่ได้ชนะอันนั้นคือยุคนั้น บัดนี้ก่อนสิตอบเขาสิมีความลำว่า ก่อนสิถามเขาก็บอกว่าแก้ได้บ่แก้ก่อนได้บ่นั่นน่ะคือตรงนั้น บัดสิตอบเขาว่าอ้าวถามส่ำนี้มันสิยากหยังเด้อยากให้ใส่เรือเมมาจักหากำปั้นใส่รถกำปั้นทั้งรถถีบเขียนเข็นสมัยก่อนมันใส่เกียน อันนี้ก็คือลำโจทย์แก้กันอย่างเจ็บแสบ